มาแล้วผมมันเห็นรถผมมามันก็มานั่งเฝ้ารถผมแล้ว
อ๋อ
เพราะผมเลยชอบเอา
<laughs> พี่ดูแลอยู่เหรอครับ
ปลาครับผมมาทำปลา
มี อ๋อมีอาหารก็เอามาให้ใช่ไหม
เออมีอาหารก็มาให้มันบางทีผมก็ซื้ออย่างเงี้ยติดรถไว้
อ๋อ
มาเจอแต่ไอ้ตัวดำส่วนมาก
อ๋อ
กับลูกมันแล้วทีนี้ลูกมันหายไป3-4 ตัวเลย
ผมว่าเห็นลูกมันอยู่โน่นนะ เอาละครับผมอันนี้ก็นี่นะ ว้ายดูไม่กินอันนี้ตัวนี้มีเจ้าของ นี่อันนี้กินใหญ่เลยมานี่แล้ว ตัวขาวไม่กินเหรอเนี่ย กินดิอิ่มยัง อิ่มยังนี่โหเหมาเซเว่นมาให้เลย อันนี้พี่นี่เขาก็จะมา ศรีราชาโอ้
ก็คือ สงสัยเขาหายแล้วเขาเอามาแขวนไว้
อิ่มแล้วนะ อิ่มแล้วนะ อิ่มยัง อิ่มยัง ไม่กินแล้วเหรอโน่นน่ะ แล้วที่เหลือจะไว้ให้มันยังไงเนี่ย นี่อันนี้ ที่ให้มัน นี่ ก็มีคนเอามาให้เรื่อยๆนะครับนี่ เมามา กินดิฮะ กินดิ ไม่กินเลย นี่ได้อาหารถุงแล้ว นี่เอาวางไว้ให้ตามจุดอิ่มแล้วไปไหนก็ไม่รู้นะครับยิงอิ่มแล้วยิงนะครับ ก็ตอนนี้เดี๋ยวก็วางไว้ให้น้องตามจุดแล้วกันเนาะซื้ออาหารเม็ดมาไว้ให้ ครับผม นี่แหละ ได้มา5 ถุงเดี๋ยวมี6 ถุงแล้วแหละอีกถุงนึงเอาไปไว้ให้ตัวเล็กข้างนอก มีตัวเล็กตัวหนึ่งอยู่ข้างนอกนะครับเห็น ตอนขี่รถมา5 ถุง ก็วางไว้อย่างนี้ให้เขาแหละ เพราะว่าเราคงไม่ได้มา เนาะ นะ เห็นหิวสงสาร ถ้าทางจะหิว โน่น5 ถุง อันนี้ถุงหนึ่งอยู่นี่ <laughs> เอาวางไว้ตามจุดให้เขาครับ5 ถุง ก็เปิดถุงไว้แล้ว เนี่ยหิวก็อะไรเมื่อไหร่ก็แวะมาครับผม เพราะว่าเหมามาทั้งเซเว่นแล้ว นี่ไง หิวเมื่อไหร่ก็แวะมาอยากกินถุงไหนกินเลย <laughs> ผอมมากครับผอมมากครับผมคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับผมมาอีกตัวหนึ่งละ มาอีกตัวหนึ่งละ <laughs> หิวเมื่อไหร่ก็แวะมานะครับสวัสดีครับ อันนี้น้องหมาไม่เจอเอาเก็บไว้ให้น้องหมา นะครับผม ตอนนั้นเห็นอยู่ตรงนี้แหละหมาตัวเล็กๆไปไหนเราไม่รู้